นายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนภายหลังจากคณะกรรมการเฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ 5.0 ถึง 5.25% ในการประชุมเมื่อวันพุธที่ 14 มิถุนายน และได้เปิดเผยการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือ dot plot ซึ่งบ่งชี้ว่าเจ้าหน้าที่เฟดส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% อีก 2 ครั้ง สู่ระดับ 5.50 ถึง 5.75% ภายในสิ้นปีนี้ นายพาวเวลกล่าวว่าการที่เฟดตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ถือเป็นสิ่งจำเป็นเพราะจะช่วยให้เฟดมีเวลาในการประเมินข้อมูลเศรษฐกิจเพิ่มเติม และเป็นผลดีต่อการตัดสินใจในอนาคต แต่ทิศทางนโยบายการเงินในวันข้างหน้านั้น กรรมการเฟดเกือบทั้งหมดต่างก็มีมุมมองที่สอดคล้องกันว่า เป็นเรื่องที่เหมาะสมที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกในปีนี้ เพื่อฉุดเงินเฟ้อให้กลับสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ 2% ถ้อยแถลงของนายพาเวลสอดคล้องกับรายงาน dot plot ซึ่งระบุว่าเจ้าหน้าที่เฟดคาดว่าเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปี 2567 โดยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวม 1% ในปีดังกล่าว ขณะที่การคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยระยะยาวอยู่ที่ระดับ 2.5% โดยในการประชุมครั้งถัดไปจะเกิดขึ้นในวันที่ 26 กรกฎาคมที่จะถึงนี้